วันนี้เรามาดูสแตมป์ของ Singapore นะครับ เป็นสแตมป์ที่ ออกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปด หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ เป็นสแตมป์ที่ประกอบด้วยนะครับ จะเป็นทั้งหมดมันจะมีสามส่วนด้วยกัน ก็คือ แสดงถึงการเต้นรำแบบดั้งเดิมนะครับของ Singapore นะครับ แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของหน้ากากนะครับ สแตมป์ชุดนี้เนี่ยตอนที่ออกนะครับที่ Singapore ในปีหนึ่งเก้า เราเรียกมันว่าทศวรรษหนึ่งเก้าหกศูนย์แล้วกัน นะครับ มันจะออกทั้งหมดเนี่ยสิบห้าดวงนะครับ เป็น แสดงถึงการเต้นรำนะครับ แล้วก็แสดงถึงหน้ากากเครื่องแต่งกาย แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับ ของคนจีนที่อยู่ใน Singapore คนอินเดียที่อยู่ใน Singapore แล้วก็คน มาเลที่อยู่ใน Singapore นะครับ คือตอนที่เขาออกสแตมป์ชุดนี้ นะ เป็นเครื่องเขาเรียกอะไร เป็นการเตือนใจนะครับว่า ก่อนหน้านี้ สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีเรื่องของ ความไม่สงบทางเชื้อชาติ นะครับ แล้วก็สแตมป์เหล่านี้เป็นการออกมาเตือนใจนะครับ ให้เกิดความสามัคคีทางเชื้อชาตินะครับ เพื่อที่จะเป็นรากฐาน เป็นรากฐานของสาธารณรัฐใหม่ที่ตั้งขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าในนี้จะเป็นสแตมป์ที่เป็นการเต้นรำนะครับ มีอยู่สามดวง แล้วก็แสดงถึงหน้ากากนะ ในนี้ผมมีแค่ สองดวงนะครับ แล้วก็เครื่องดนตรีผมมีหนึ่งดวง จริงๆแล้ว ทั้งหมดเนี้ยจะมีสิบห้าดวงนะครับ ก็จะมีหลากหลายกว่านี้ ไว้วันหลังมี เพิ่มเติมแล้วจะเอามาโชว์นะครับ ก็ฝากกด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง แล้ววันหลังเรามาดูกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ